เคครับ สวัสดีครับ ผมมาเล่นเกม นี่คือทุกคนคงจะเห็นอยู่นะครับ ว่าเกมอะไร คือเป็นการเสียเวลาก็เริ่มไปเลยครับ นี่จะใส่ชื่อตามใจแล้วกัน แป๊บนึง ใส่เป็นชื่อนี้แล้วกันเลย โอเคครับ โอเคก็เริ่มเกมไปเลย <coughs> ครับ ตอนนี้ก็แค่รอไป ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อน เฮ้ย ผิด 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 ตาย ทีกระตุยทิศ ไอ้เพื่อน จิก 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 ไป ไอ้เพื่อนขอโทษ ไป ขอโทษ โทษ นี่ทำศพเลย โอเค ได้เงินมา ก็ปึ๊บ มาที่เงินก่อน อะไรวะ เฮ้ย เงินตั้งเยอะ อ้าว อยู่ดีๆ หาย งงเลย โอเคครับ วันที่ 2 ครับ มา เฮ้ย รีบสร้าง รีบสร้าง ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ ชึบ เออ ได้ละ ลูกซอง ใช่ปะวะ ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ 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 แวบ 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 ห้ามลุก ไอ้นี่มันก็นอนครับ ซ้ำ แกะ แกะ ชึก ชึก ย่อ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  เอ๊ะ เอา โอเค เออ นี่หัวขาดครับ ลง นั่ง หัวกระตุยให้ตาย โอเค หวังว่าจะไม่หายอีกรอบนะ ถ้าหายนี่หัวเสีย โอเคครับ เฮ้ย ปืน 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 ปืนนี้ ปืนนี้ 700 บอกว่า 800 ยังไงเอาปืนไหนวะ 1000 นาฬิกาดูเลือด คิดก่อน คิดก่อน แป๊บนึง ซื้อหรือไม่ซื้อ โอเค ซื้อ ได้ชนะเหรอ ครับ แล้วเปลี่ยนปืนใส่ ไอ้เรียบร้อย สองกระบอก สอง เอ้ย ชิบหายแล้ว ถือปืนสองนัด สองนัด ตายแน่นอนเพื่อน โอเค เราจะมาสร้างต่อครับ ว้าย ปืนลั่น ท่าใส่ปืนนี่ครับ แปลกๆ เลยเพื่อน ท่าใส่ปืนครับ ท่าใส่กระสุนปืนครับ โอเคเพื่อน กูไม่ดูถูกปืนตัวนี้แล้ว มา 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 มาเลยรอบที่สอง เข้ามา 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 เข้า ปึ๊บ เฮ้ย เก่ง โอเค จะไม่ดูถูกปืนตัวนี้แล้ว โอ้โห ปืนนี้เป็นของ ซื้อนี้ได้ยังครับ ได้แล้ว เอา เดี๋ยว ไปซื้อปืนตัวนี้เปล่าวะ 1,300 มาเก็บไว้ก่อนดีกว่า เติมเงิน เก็บเงินแล้วซื้อ ยิงปืนก็หาย เขาเลย หมดที่สี่แล้ว ที่สี่ครับ ไปอยู่ครับ บึ้ม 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 โอเค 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 ตั้ง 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 ปึ๊บ มากกว่า คือกว่าแบบมันผิดพลาดอะ ผิดพลาดทางเทคนิคครับเพื่อน นั่นไงกูว่า ที่นี่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่าเข้ามาโดยประการทิศ ถ้าไม่อยากเป็นศพ ไปไกลๆ ถ้าอยากเป็นศพก็เข้ามา เฮ้ย เจ้านี่ทำไม ที่จะไปดู กลับ เย่ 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 บ้า แหกทุกคน โด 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 ตัวนี้ มึง นอนลงไปดิ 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 ตาย ชิด ชิด ผมก็เล่น คือพวกข้าสูงคนหลังครับเพื่อน สามดอก เอาปืนไปแดกเปล่า ไว้ หัวแตกครับ ไว้เพื่อน นอนลงเพื่อน นอนลง นอนลงที่หัวขาดไปดี บอกให้นอนลงแล้ว ไม่นอน เอาไง 300 300 700 เปิดพร้อมชมวิว ไม่คืออะไร อ่านอังกฤษไม่ออกครับ เอาเลย โอเค มันได้กินอังกฤษนะเว้ย ไป วันที่ 5 ครับ เฮ้ย มันจะโหดขนาดไหน เรียบร้อยครับ ลืมซื้อ อุบาท เสียงอุบาทว่ะไอ้ทิพย์ มาต้องโดนพี่ลูกทัน เขา คนละนัดเพื่อน ถึกถึก อันนี้ ว้าว บอกแล้วเป็นตัวตกใจ ถอยไป นายหรือเปล่า มันจะมาพูดด้วย อ้วก อ้วกเหรอมึง อ้วกเหรอ สามศพ สามศพ อ้วกกันเหรอ เออ ปืนไปหน่อย อ่ะ ไปได้ผิด เอาไป 1,300 แล้ว จบไป เอาผิด ไอ้ บอกแล้วอย่ามาอ้วกใส่บ้านพี่ อ้าว อะไรโฆษณาเหรอ
โอ้ ดู โอ้ สวยเวอร์ นี่เหมือนการ์ตูนเลย เหมือนปะ เฮ้ย น้อง
โฆษณา
ตกแต่งตัวละคร
โอเค คอมโฆษณาไปเลย ข้ามไปเลย อย่าไปสนครับ อย่าไปสนครับ คือโฆษณามาก็อย่าไปสนนะ ไม่รู้ว่ามันโฆษณาไปไหนวะ อ๋อ ลืมปิดเน็ตว่ะ นั่นไง เฮ้ย เพื่อน เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ ครับ ผมไม่ได้ยินเสียงครับ หมา กับดักแบบแทททูครับ อืม อืม ว้าย ว้าย ผมขอโทษ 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 พี่ชาย พี่ชาย เฮ้ย เพื่อน อย่ามาที่บ้าน มา มา ไปใหญ่เลยไปดิ แจ๊กแจ๊ก โป้ง ไอ้พีท แม่งจะมาพ่น เดี๋ยวนะ แม่ กูไม่ให้มึงพ่นกู ใจ บอกแล้วอย่าพ่นอย่าพ่น โอ้โห พ่นขนาดนี้มึงต้องพ่นแล้วแหละมึงฉีกเลย เฮ้ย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  โอเค โอเควันที่7โอเค ถึงวัน ที่7แล้วครับ โอเคครับเริ่มเกมไปเลยวันที่7ครับ ว่าไปเกตการเสียเวลาที่ทางเกม ครับเลยออกมาได้เลยครับ กระถากกระตุกกระถาก ตกกระถากกระถู ไม่ไป จด บอกนอนไป นอน ตายอนาถเพื่อน เช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค เอาขอโทษ ไม่ขอโทษยังไม่พอ มันต้องยิงต้องยิงสองแขนเอา แขน แขนแขน เฮ้ยเพื่อนตายกันชิมกระเบย อ้าวมีเพื่อนที่สองที่ พ่นทีหรอไม่รอด มา มา กูยิงกระบาลแม่งนะ ไอ้ก็เป็นที่ตัวผม ไอ้ มึงยังไม่ตายเหลือแต่เชื่อ โอ้เลือดเหลือสี่ รอดมาได้ไงวะ34ซะด้วยประเด็นนะคือเลือดเพิ่ม34อู้ ว่านะมึงไปตายละ แตกมาแล้ว ปึ๊บ300ไป ไปสวยละ กูดีละไปกูไปสวยเอ๊ะที่มันโฆษณาอะไรเยอะชิบกระเบย อะไรเนี่ย เพื่อนไม่ได้เข้าเฮ้ยไอ้คิด อ้าว คิดแล้วพูดในใจไว้ตั้งแต่จบเออก็ออกดีคิด อะไรวะ อยู่ดีๆก็เข้ามากูงง งเลย ใช่ครับ ลืมตายวะ แปลว่าเรามีเสาหลักแห่งกำแพง และนี่คือเสาหลักแห่งกำแพงครับ แหม เสร็จแล้ว ปาม ปาม อู อา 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 ดาดัง อาดาดัง กัง กัง ตุ้ง ตุ้ง กึก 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 กุก กุก เฮ้ย ใครเป็นคนมาใส่บ้านกู ไปไกลๆ นะ ไปไกลๆ ดูครับ ดูเลือดเหลือ 34 ชึก ที่เอาปืนสั้นกว่าแล้วกัน ดุยดุยเข้ากวน โอ้ เยอะ เยอะ ไม่ ไม่รอด ไม่รอดครับ เพื่อน โอ้โห เกือบแล้ว โอเคครับ ก็ โอเค ก็คลิปก็จบ ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันครับ คือไม่แบบ คือไม่โหดเกินแบบ แค่วันเดียวมันก็สนุกขนาดนั้น ก็อย่าลืมกดเข้าไปติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ